อีกสักครั้งหนึ่งครับ ทั้งจรัญ3แล้วก็นิธิศครับ สำหรับผู้รักษาประตูของจรัญ3เนี่ยเสื้อใกล้เคียงกันหรือเปล่าผู้ตัดสิน ต้องใส่เอี้ยมหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรพี่บอลมาหน้า
ใส่ปะต้องใส่ปะ มันไม่ได้ใกล้เคียงกัน
ก็ อาจจะไม่ต้องใส่ครับเสื้อก็จริงๆโทนเดียวกันครับแต่ว่าน่าจะมองกันรู้เรื่องครับ แล้วเกมในครึ่งเวลาแรกใกล้จะเริ่มก็เป็นจรัญ3ได้เกียร์ก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับอยู่ในชุดสีเหลืองของจรัญ3เกมล่าสุดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับเก็บ3คะแนนเต็มครับสำหรับจรัญ3ส่วนทางด้านนิธิศเนี่ยจริงๆช่วงหลังๆเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างจะดีครับ โดยเฉพาะในแนวรับเนี่ยถือว่าโอ้เสียประตูค่อนข้างจะยากครับแต่ว่า แต่ละลูกที่โดนเจาะเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้เจอแต่ละทีมแข็งๆครับ เท่าที่ผ่านมาสำหรับทางด้านนิธิศครับ เกมนี้เจอกับจรัญ3เนี่ยก็ถือว่าถ้าเทียบกันฟอร์มโดยรวมครับเป็นจรัญ3ที่ ทำได้ดีกว่าครับเกมล่าสุดเอาเบียดเอาชนะช่างทอง13มาได้3-2ครับ โอ้แล้วปั๊มที่บอลจังหวะนี้สวยครับนิธิศ เปลี่ยนการข้ามออกมาทางด้านซ้ายครับ ก็วันนี้ดูเหมือนจะมีผู้เล่นหลายๆคนครับเพิ่มเติมเข้ามาแล้วสำหรับนิธิศ ก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับหลายๆตำแหน่งครับเพื่อให้ทีมมันก็ต้องบอกว่า มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่สำหรับนิธิศ เปลี่ยนแกนไม่ถึงหรือเปล่าว่าจังหวะนี้น้ำหนักเกือบไม่ได้ครับดากามาโมเล็กเบิลลูกนี้ปล่อยไปบอลตกแล้วลึกเกินไปครับ จังหวะสุดท้ายอันนี้เดียวไปกะจังหวะบอลตกผิดพลาดไปนิดหนึ่งครับสำหรับจรัญ3ก็จังหวะเมื่อสักครู่ได้หลุดเข้าไปในพื้นที่อันตรายครับแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับ จังหวะนี้ก็ยังจ่ายบอลไม่ถึงเพื่อนครับโดนสกัดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของนิธิศครับทางด้านขวา โอ้ไปทางแคบแล้วจะจ่ายโดน นั่งขวางไว้เลยครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับจรัญ3ค่อยๆเซตเกมขึ้นมาครับ เล็ก ก็ยังมีทางด้านเล็กกับเปียวครับยืนมาเป็นมิดฟิลด์ทุกคู่กลางครับคอยสลับขึ้นลง บริเวณกลางสนามครับแล้วจังหวะนี้หลอกสวยครับแล้วแตะออกมาไม่ดีครับจากกลับมาได้ครับนิธิศ แต่สำหรับนิธิศวันนี้ดูเหมือนจะเริ่มต้นเกมด้วยความต้องบอกว่ามุ่งมั่นเลยครับสำหรับเกมนี้ครับ พักอกลงไม่ดีจังหวะนี้โมกระดกกลางสนามเป็นของนิธิครับเก็บได้กลางสนามโอ้โหดูโดนดักอยู่ ล็อกอีกที โอ้ซ้ายขวามีให้ทางขวาไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับว่าบอลอยู่ที่เปียวไปเองครับเปียวหลบมาหนึ่งคนแล้วหลบอีกคนลูกยิงติดเซฟจังหวะสองยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เข้าพรวดกับสองกองหลังของทางด้านนิธิครับต้องเป็นผู้รักษาประตูครับโอ้โหจังหวะนี้ super save จริงๆครับหลุดมาเน่งๆจ่อๆแบบนี้ยัง super save ได้ครับโอ้โหนี่ลูกนี้ต้องให้เครดิตเลยครับผู้รักษาประตู
สีฟ้าไหม ไม่ต้องแดง
อะไรของแก อะไรของแกเอาเสื้อเดียว
ใส่เอง เอามาใส่เอง
อะไรนะ
เอามาใส่เอง
เอามาใส่เองแล้วตอนแรกไม่ใส่
ก็คิดว่ามันไม่เหมือนไง
เอาเกมก็กำลังจะกลับลงมาเล่นกันต่อ <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่เบรกเกมนิดนึงครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านเปียวครับยิงออกหลังไปเองครับเอ้าแล้วมงมาจังหวะนี้ เสาสอง ยังเป็นนิธิครับได้ทุ่มครับเล่นสั้นๆแต่หลบเข้าในมาแล้วถ่ายกลับมาตั้งกันใหม่ครับนิธิ โอ้จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับ โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้ย้อนกลับมายังได้อยู่ครับนิธิ โอ้จะไปทางแค่ปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายยังไม่ออกครับ โอ้จะไปดึงหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับ ก็ถือว่าทางจรัญสามนี่สู้ทุกคนครับมายังเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มยัดเข้ามาโอ้โดนประกบติดเลยครับข้างหลังต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วเปิดลูกนี้ตกกลางนูเอ้าแล้วหลุดมาจังหวะนี้เอก ไหลดูยิงโอ้โหจังหวะสองเข้าขวาทีจะยิงแล้วตู้โหจังหวะท้ายดูบอลยังมาเป็นใจนิ่งแล้วก็จังหวะนี้มาไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเข้าด้านข้างตะข่ายโอ้สองสามจังหวะซ้อนๆก็สำหรับนิธิครับได้ยิงหน้ากรอบครับเมื่อสักครู่โอ้นุนี่ล้มไปก่อนครับแต่ว่าจังหวะต่อเนื่องมาเนี่ยยังเป็นบอลของนิธิครับผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ โอ้โหดูว่าจังหวะนี้เกือบจะเสียเหมือนกันครับสำหรับจรัญสาม แล้วดูจังหวะสุดท้ายไปแย่งจากเท้าเลยครับนุให้มาโอ้ปล่อยบอลไหลขึ้นมาคนเดียวครับวันนี้ไปสุดเส้นแล้ว โอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ จะหักกลับมาก็ลำบากครับ ยังเป็น corner kick ครับทางด้านขวาอ้าวเป็นลูกทุ่มครับขอไป ทุ่มยัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินโอ้ให้เป็นทุ่มฟาวล์ครับทุ่มยกขาครับมา การทุ่มที่ถูกต้องก็คือต้องทุ่มยกขาต้องทุ่มสุดแขนครับแล้วก็ขาในห้ามยกครับ ทุ่มยัดเข้ามาโม หุบกับ วิงแบ็กทางด้านขวาเอ้าแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ไว้ก่อนไปใช้มือด้านนิดหนึ่งครับเล็ก ก็เป็นลูกฟาวล์ไว้ครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของนิธิศครับในแดนตัวเอง เกมผ่านมาเกือบจะ7 นาทีครับสกอร์ยังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ โอกาสลุ้นจะๆเนี่ยน่าจะเป็นของทางด้านจรัญ3ครับจังหวะที่เปียวหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงครับ แต่ก็ยังไม่มีประตูเพิ่มเติมก็ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่0-0ไปทิ้งออกมาได้จรัญ3ยังเป็นบอลทุ่มอีกครั้งครับของนิธิศ โอเอก ใช้ตัวบังอยู่แล้วออกข้างไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยว พาไปต่อแล้วบอลชันแลบออกข้างครับ ยังไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับของจรัญ3ครับได้คิกแดงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูเล่นเร็วเลยครับสำหรับนิธิศครับ โอ้โหจังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปเองไปเสียสมาธิครับมาทางด้านขวาน่าจะเป็นโต เปียวเราลูกนี้ดีดเข้ามาตรงกลางเพื่อนเข้าไม่ถึงอีกครับ จังหวะสุดท้ายก็ยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับสำหรับจรัญ3ก็วันนี้เริ่มเกมมา นอกจากจังหวะที่เปียวหลุดเดี่ยวแล้วก็จังหวะจ่าๆนี่ยังแทบจะไม่ค่อยมีครับสำหรับจรัญ3โอ้โหเพื่อนนี่หลบไปแล้วครับ จังหวะนี้จ่ายบอลชันแลบนิดนึงทางขวาบอลกระดอนเข้ามาเป็นทางด้านนิธิครับ กระดกขึ้นหน้าลูกนี้ข้างหน้ามีทางด้านนุรออยู่แต่ว่าก็ไม่ถึงครับเซนเตอร์ฮาฟของจรัญ3ยังมงทิ้งออกมาได้ เล่นสั้นๆเลยเอกจะล็อกเข้ามาเราบอลเป็นใจด้วยครับจังหวะนี้นุ แย่มาแล้วบอลดูก็สกูลมายังไม่สุดออกแล้วโอ้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก็ไปโดนงัดจากด้านหลังครับนุ พยายามจะบังที่บอลครับจังหวะนี้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็เป็นจรัญ3ก็ไปเสียฟาวล์ครับจังหวะที่นุก็กำลังจะบังบอลอยู่โดนสะกิดด้านหลังนิดหนึ่งครับ แล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับระยะอาจจะใกล้ก็จริงแต่ว่ามุมมันค่อนข้างจะน้อยครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของนิธิศครับ ใช้กำแพงถึง3คนครับมาสำหรับจรัญ3ดูครับ เคลียร์เปลี่ยนมาแล้วยิงเอ้าเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้กำแพงไม่แตกก็จริงครับแต่ว่าโอ้ต้องชมครับคนยิงยิงได้ดีจริงๆครับโอ้ส่งย้อนขึ้นมาแล้วยิงเสยด้านบนครับเสียเสาแรกครับแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปครับ1-0ครับขึ้นนำไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับนิธิศครับดูครับเมื่อสักครู่น่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ขึ้นมายิงเองเลยครับ แล้วตอนนี้นำไปแล้ว1-0ครับสำหรับ scoreboard เนี่ย อาจจะดูได้แต่เวลาครับยังไงต้องจดจำกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยทวนให้บ่อยๆครับสำหรับสกอร์ครับตอนนี้นิธิศครับขึ้นนำไปแล้วครับชุดสีน้ำเงินครับ1-0ครับจังหวะฟรีคิกเมื่อสักครู่เล่นลูกสูตรครับ เราได้ผลด้วยครับ นี่ครับโอกาสมีไม่เยอะครับสำหรับนิธิศครับแต่ว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายพยายามจะลุยไปไม่ได้ครับ พักมาเอ้าจังหวะนี้ไปแย่งกันเองครับ โอ้แล้วถึงบอลก่อนครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ กระดกทิ้งขึ้นมา ตรงกลางเก็บได้ครับนิธิศ เอก ไปต่อเราให้สวยมากจังหวะนี้หนูแต่งเข้าขวาลูกโล่งยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูที่2นิธิศมาจังหวะนี้ต้องชมครับเอกทางด้านซ้ายครับจ่ายยัดมานี่นุพลิกจังหวะเดียวนี่หลุดเป็นแผงเลยครับกองหลังเทออกไปทางด้านซ้ายหมดเลยครับเมื่อสักครู่โอ้นี่ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็เซนเตอร์แบ็คครับต้องบอกว่า โอ้จังหวะนี้เทกันไปทางซ้ายหมดเลยครับสำหรับทางด้านจรัญสามว่าลูกนี้ประกบตัวกันไม่ดีครับแม่โดนโยกทีเดียวหายต้องชมนุด้วยครับ โยกแล้วถือว่าหลุดเลยนะจังหวะเดียวแล้วยิงสวยงามครับจังหวะนี้ โอ้โหนิธิศเอาแล้วเกมนี้เริ่มต้นเกมด้วยความมุ่งมั่นครับอย่างที่บอกครับนำไปแล้ว 2-0 ครับ จังหวะสุดท้ายก็เตะทิ้งออกข้างไปครับมาจรัญสามต้องแก้เกมหน่อยแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเริ่มต้นเกมมาถือว่าสตาร์ทไม่ดีครับ โอ้ บังแล้วน่ะโดนแย่ทิ้งออกข้างไปได้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายของนิธิศ เอกโอ้โหจะยิงปั่นใส่ค่อยลูกนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับ โอ้แล้วได้ยิงเสาแรกลูกนี้โอ้รับเข้าซองผู้รักษาประตูของทางด้าน จรัญ3ครับเล่นเร็วออกมาทางซ้ายครับ เอาแล้วคืนโอ้โหน้ำหนักเกือบไม่ได้ครับมาจังหวะนี้ บอลยังมาเป็นของจรัญ3ครับเป้ โอ้ขึ้นหน้าไม่มีใครต้องถ่ายกลับมาตั้งกันใหม่ครับจรัญ3ดูครับโดนบีบให้มายังแก้ไขกันสวยครับเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับโม บอลโดนแขนก็เปรียวโอ้โหจังหวะนี้จับบอลแล้วไม่ดีครับบอลฉลับขึ้นมาโดนแขนแล้วดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามของทางด้านนิธิครับตอนนี้ กำลังจะถอดวิงแบ็กด้านขวาออกถอดโตออกครับตอนนี้ มีเปลี่ยนอีกคนครับ มีการแก้เกมเหมือนกันครับสำหรับทางด้านนิธิครับ เปิดแล้วโอ้โหลูกนี้แรงเกินไปครับนิธิ ต่อเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับแล้วด้านข้างจะมีเปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับ โอ้ถอดนุออกแล้วตอนนี้ครับผู้ทำประตูที่2ครับ เปียว โอ้โหเปิดลูกนี้ก็ยังลึกตอนนี้เหมือนจะให้เล็กเนี่ยขึ้นมายืนค้ำเป็นกองหน้าแล้วสำหรับทางด้านจรัญ3ครับ ก็ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างครับมา ขึ้นมาทางซ้ายครับเอก ให้สวยครับโอ้ซ้ายสุดโอ้โหจ่ายน้ำหนักไม่ได้ครับลูกนี้เปิดมายังติดจังหวะ2ยิงปั่นไซก้อยอีกทีนึงลองไป2ครั้งแล้วครับ จังหวะแบบนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเล่นสั้นเลยครับจรัญ3แม่ ค่อยๆเซตขึ้นมาแต่ต้องบอกว่าตอนนี้สกอร์ครับบุกบีบให้พวกเขาต้องบุกขึ้นมาแล้วสำหรับทางด้านจรัญ3ครับจะไปเล่นเกม เหมือนช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ได้แล้วครับตามหลัง2ประตูแบบนี้ต้องพยายามได้ประตูตีไข่แตกมาให้เร็วครับ ไอ้มาโอ้โหแล้วกระดกลูกนี้เล็กยังไงครับ โอ้มาจากด้านหลังครับลูกนี้แล้วไม่โดนบอลเลยครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ใบเหลืองไปครับเล็ก เป็นตั้งเตะครับบริเวณเกือบจะกลางสนามครับฟรีคิกเยื้องออกมาทางด้านซ้ายครับของ นิธิศครับก็ได้จะลองปั่นเข้าไปดูครับกำแพงใช้ผู้เล่น3คนครับจรัญ3 ปั่นโค้งแล้วเสาสองโอ้โหนี่ครับมายืนคนเดียวโล่งๆครับโอ้จังหวะนี้ข้ามหัวเซนเตอร์ฮาล์ฟมานี่โอ้คนเดียวก็ยืนรออยู่ด้านหลังก็สะบัดเสาแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้จังหวะนี้ โอ้ ฟรีคิกลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่ากลายเป็นลูกสูงที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จครับจังหวะนี้โยนไปที่เสาแรกครับ ตอนนี้3-0ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ scoreboard อาจจะช็อตนิดนึงครับ ดูได้แต่เวลาครับยังไงต้องประทานโทษด้วยครับ3-0ครับโอ้นำไป3ลูกแล้วครับสำหรับนิธิศแม่เกมนี้ ถ้าเกิดเก็บ3แต้มได้นี่ถือว่าเป็น3แต้มที่สำคัญเลยครับการเจอกับจรัญ3ผลงานเป็นรองครับมา โอ้ดูครับก่อนเริ่มเกมครับแต่ว่าพอเล่นมาจริงๆแล้วดู วันนี้ทำได้ดีครับจรัญ3นี่ก็จริงๆจังหวะที่เสียประตูแต่ละครั้งเนี่ยผิดพลาดกันแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับแต่ถือว่า นี่ครับการที่จะ รักษา ไม่ให้เสียประตูได้ครับแม่กองหลังต้องมีความผิดพลาดให้น้อยที่สุดครับ แล้วปั๊มบอลในจังหวะนี้ทะลุขึ้นมาครับ โอ้จ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนไปอีกครับทางด้านนิธิศ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาจรัญ3สาดยาวแล้วไม่แม่นครับตรงนี้แต่ว่าจับบอลห่างตัวเกินไปเปียวตัดหลบมาได้2คน หลบอีกคนนึงเล็กจะยกบอลหลบไม่ผ่านเหมือนกันครับมาดูครับดักบอลได้ตรงกลางโอ้แล้วดูว่านิธิศยิงไกลไม่ผ่านครับจังหวะ2มงหนุนมาอีกทีหนึ่งเบิ้ลยาวไม่ดีครับโอ้ดักได้ไหลออกมาทางซ้ายครับเอก ซ้ายสุดว่าจับบอลลูกนี้พลาดไปเองครับ โอ้เนี่ยยังมีปัญหาอยู่สำหรับตำแหน่ง เหมือนจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็สำหรับทางด้านจรัญ3ครับ โอ้ดูครับยังมีช่องว่างอยู่ครับ เปียว โอ้พาหลบมาจังหวะนี้โดนสะกิดจากด้านหลังครับ ดูจังหวะสุดท้ายดูเพื่อนนิดนึงครับ เป็นฟรีคิกบ้างครับของทางด้านจรัญ3ครับ ลูกนี้ต้องพยายามเน้นแล้วครับคนยิงเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านเล็กครับเป็นถือว่าตัวเตะลูกนิ่งประจำทีมอยู่แล้วครับ กำแพง3คนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหจะเสย กำลังจะเสียบเสาแรกอยู่แล้วว่าดูว่ากองหลังกับผู้สาตูยังไปช่วยกันปัดทิ้งออกมาได้ครับไป corner kick ครับทางด้านซ้ายครับทางด้านสามยัดมาที่เสาแรกไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับครับนิธิศ เอ้าแล้วให้ไม่ดีหลุดมา2-1ไหลมาดกโล่งๆตรงกลางยิง จังหวะแรกไม่ผ่านโอ้โหแล้วดูครับแม่กองหลังช่วยกันแต่ทิ้งออกมาได้ยังไม่พ้นอันตรายครับนิธิศเก็บได้โอ้เบิ้ลออกมาทางขวาครับ มาจังหวะสุดท้ายดูครับสวนกลับมา3คนบ้างครับจรัญ3เล็กตัดเข้าในโล่งๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โหอาตีไข่แตกเป็น1-3ครับโอ้นี่ครับวัดกันที่ความคมจริงๆครับจังหวะหลุดตัวต่อตัวครับผู้สองตูเมื่อสักครู่ยิงไม่ผ่านครับสำหรับนิธิศ โอ้โหดู เนี่ยแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วนี่เป็นทางด้านจรัญ3ก็แม่นกว่าครับเด็ดขาดกว่าในจังหวะตกสกอร์แล้วเป็นเล็กครับทำโดนได้ครับตีไข่แตกเป็น1-3แล้วตอนนี้ครับ เกมไม่จบง่ายๆแน่นอนครับทางด้านจรัญ3ได้ประตูตีไข่แตกมาแบบนี้ครับ ครึ่งเวลาแรกครับนาทีสุดท้ายครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก2นาทีโอ้เพราะฉะนั้นยังมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับ ให้ออกมาทางขวาแม่ เปิดลึกลูกนี้เอ้าแล้วโอ้โหจังหวะนี้เตะเกือบจะไม่โดนครับ โอ้ถ้าเตะไม่โดนอ่ะข้างหลังก็เปียวรออยู่แล้วครับ โอ้โดนกดดันหนักแล้วตอนนี้สำหรับนิธิศสาดยาวขึ้นมายิงไกลไม่ตรงกรอบครับมา ครับ โอ้โหตอนนี้ มาเป็นชุดเลยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บย้ำอีกครั้งครับครึ่งเวลาแรกทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีครับ2นาทีครับ2นาทีแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วครับโอ้แล้วขึ้นมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งยัดมาต้องบูเสาสองไม่ถึงเพื่อนครับแม่จังหวะนี้เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามา เราจะสวนกลับบ้างครับจรัญ3บอลอยู่ที่เปียวหาแล้วอันตรายจังหวะนี้โอ้โหแล้วล็อกไปลื่นล้มแล้วบ้างกลายเป็นว่าไปเตะ นิธิศเองครับแม่สุดจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะครับ จังหวะพยายามจะล็อกที่บอลครับแต่ว่าไปสะดุดลูกบอลนิดหนึ่ง เสียเป็นลูกฟาวล์ครับ ยิงยัดลูกนี้ก็ รับเข้าซองครับ โมงได้อีกทีหนึ่งเอกทางด้านซ้ายครับตัดเข้าในโดนลุมสองเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งทันหรือเปล่าจังหวะนี้ ปล่อยออกหลังไปโอ้โหเสียดายเลยครับจังหวะนี้ถ้าเบิ้ลออกมาใกล้ตัวอีกสักนิดนึงเนี่ยมีโอกาสครับเมื่อสักครู่ ไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาตอนสาม สาดยาวอีกครั้งหนึ่งครับข้างหน้ามีเล็กคนเดียวมงทิ้งออกมาได้ครับยังได้กดดันต่อจากลูกทุ่มครับ แม่ทุ่มยาวเข้ามาลูกนี้ตรงหลังยังหม่งทิ้งได้ยังผลอะไรครับ ปัดเข้าในมาจังหวะสอง เอาแล้วโอ้โหจังหวะ ว่าไปกักกันเองแล้วจรัญ3ครับบริเวณหน้ากรอบหน้าปากเขตโทษครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ให้เสียงกันเองครับโอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ความเข้าใจยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับตอนนี้สำหรับจรัญ3ครับ สาดยาวขึ้นมาแม่มง จังหวะนี้ก็ปล่อยลึกถึงผู้เสาประตูครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เอาแล้วเปิดทิ้งขึ้นมาลูกนี้โอ๊ตเกือบไม่ดีครับแต่สาดยาวขึ้นมา จังหวะสุดท้าย <laughs> ให้โอ้ เปลี่ยนออกมาสวยมากครับทางซ้ายมีพื้นที่ไปต่อแล้วยิงโอ้โหยังไม่ผ่านครับ จังหวะนี้จ่ายกันสวยสำหรับนิธิศครับแล้วเติมขึ้นมาเนี่ยแตะหลบมาได้หนึ่งคนได้ตัดสินใจยิงครับโอ้แต่ว่าติดบล็อกนิดเดียวจังหวะสุดท้ายครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ โอ้ยังมีเวลาอยู่ว่าตอนนี้ เอาครับมาดูเตะมุมทางด้านซ้ายของนิธิศกันบ้างครับคราวนี้เปิดยัดที่เสาแรกไม่ผ่าน เสาสองยังมีครับ ให้ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์หรือเปล่าว่าเป็นนกหวีดยาวคือ